คลิปต่อมา มีคนหนีไล่จับหนีกันที่ประตูที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็วิ่งตามแต่วิ่งตามไม่ทันเพราะว่าประตูเปิดไม่ได้ เพราะว่าเอาตีนดันไว้ <laughs> อาจารย์บอกเอาตีนออกเอาตีนออกนะเอาตีนออกดี ก็วิ่งออกไปสิ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป EP 2 นะครับผม รีแอคชั่น คลิป TikTok ของอาจารย์คาบี้นะครับผมก็สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้อง Free Fire พี่น้อง PUBG พี่น้อง TikTok พี่น้อง YouTube Facebook ทุกท่านเลยนะครับผมช่วงนี้กระแสแรงมากเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมเราก็จะมา รีแอคชั่น นะครับผม EP ที่ 2 ต่อกันเลยนะครับผมก็ ซึ่งคลิปที่แล้วเราต่อกันที่ อะไรวะจำไม่ได้แล้วไอ้ลูกภูเขาไฟระเบิดแล้วอาจารย์ย้อนเวลานะคลิปต่อมานะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมซึ่งเครดิตของอาจารย์ก็จะขึ้นให้หน้าจอตรงนี้เลยตรงไหนเดียตรงนี้นี่นะครับ TikTok อาจารย์ไปติดตามก็ได้นะส่วนมากก็จะมีคนรู้กันแล้วเนาะอ่ะโอเคเราก็จะมาเริ่มกันคลิปแรกกันเลยนะครับผมทุกคนมาคลิปแรกนะครับผมเริ่มด้วยที่ คลิปนี้ มีคนขี่รถมานะ แล้วก็จกเอาไว้ข้างๆแล้วก็จะได้ดูข้างๆได้เฮ้ยสุดยอด แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่า รถกระจกลงฮะ <laughs> หันไปมอง แล้วก็ลงเฮียแค่นี้เองครับทุกคน <laughs> เอาคลิปแรก ก็จัดไป1ไลค์แล้วอาจารย์มันสุดยอดจริงว่ะเฮียแบบอะไรครับเนี่ยคือแบบโอ้โหนับถือจริงนับถือเลยครับนับถือ <laughs> มาต่อกันเลยดีกว่าครับผมคลิปที่2อ๋อ มีรถขี่มานะครับผมปุ้มอ่ะ มันลงไปบ่อนิดเดียวไม่ใช่เหรอแล้วทำไมน้ำมันเยอะจังวะ <laughs> แล้วอาจารย์ก็จะน้ำตก <laughs> อาจารย์ก็เก็บน้ำขวดใหญ่เข้ามาอ๋อนิดเดียวแต่แบบกลับมาใหญ่นะเชื่อมันสุดยอดนะเฮ้ยผมกดไลค์ไปแล้วด้วยคลิปเนี้ยแหมสุดยอดแค่คลิปที่2ก็แบบประทับใจแล้วอาจารย์ อันนี้มีคนกระโดดตบ วิดพื้น <laughs> อ๋อ เอ้ยกูขำได้ไงเนี่ยโอ้เวทเค จานแม่งสุดยอดจริงๆ เย็ด ประมาณว่าแรงเหลือเนาะทำไม่ได้โชว์แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อแรงเหลือแค่นี้เองจานบอกแค่นี้โอ้โหสุดยอดนะครับผมไปคลิปต่อไป ต่อมานะครับป๊อปคอร์น6แล้วก็ เหมือนมันโยนป๊อปคอร์นเล่นกันเนาะ <coughs> โยนเล่นทำไมวะเสียดายของแล้วจางก็ประมาณว่า กูต้องอาจารย์กูต้องทำความสะอาดให้พวกมึงอีกเหรอฮะถามจริงอาจารย์บอกอ่ะ อาจารย์บอกกูไม่ทำแม่งแล้วออก ตึงตึง <laughs> นี่เค เนี่ยคลิปต่อไปเลยดีกว่า มีแฝด2คนใส่รองเท้าสลับกันใส่เสื้อเหมือนกัน แล้วก็ เดินไปไม่ได้อ๋อเดี๋ยวรองเท้าเปียก เพื่อ อะไรอาจารย์เดินอ้อม กระโดดข้ามแค่นี้ฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอาจารย์ก็ เหมือนเดิม ท้อว่ะคือแบบมีอาจารย์คนเดียวอ่ะที่แบบว่าน่าดูสุดๆแล้วคนอื่นแบบอะไรครับนี่อะไรก็ไม่รู้อะครับผมเหมือนช่องกูนี่แหละอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่งั้นไม่ดราม่ากันใช่ไหม <laughs> โอเคไปต่อเลย มีคนแกะนมนะครับผมแกะซ้ายแกะขวาไอ้ตัดดิแล้วก็ตัดตรงกลางแล้วก็ อ๋อจะทำเป็นที่รองใช่ไหมแล้วก็เทใส่แก้วใช่ไหม เอ้ยใช่เลยได้อ้าวลวกเอาข้าง <laughs> เอาลวกเอาข้างเฉยแล้วอาจารย์ก็มาบีบแล้วก็ให้มันเป็นมุมแล้วอาจารย์ก็ตัดที่ปลาย แล้วก็ เทฮะ <laughs> ถ้าอาจารย์เทหกนี่กูจะขากว่านี้อีกนะ จบฮะง่ายๆฮะโอเคไลค์ให้อาจารย์ก่อนแล้วเราก็ จะไปคลิปต่อไปกันเลยไป เฮ้ยอาจารย์นี่น่าจะรักในฟุตบอลอะไรสักอย่างนะครับผมก็มาบ่อยนะฟุตบอลนะต่อ ฟุตบอลอ๋อเตะบอลมาเชลซีกับอะไรวะหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจกับมาดริดหรือเปล่าเตะบอลมาโดนกล้อง แล้วอาจารย์ก็เก็บกล้องมา อ๋อแล้วอาจารย์ก็หนีอ๋อประมาณว่ากล้องปลิวกระเด็นออกมานอกสเตเดียมนะ สุดยอดจริงอาจารย์เนี่ยคิดได้ไงเนี่ย โรนัลโดทำไม อ๋อท่าอาจารย์นี่หว่าท่าเนี้ยเยส อาจารย์ก็เขิน นี่วางมาดถูกแล้วถูกแล้วนั่นไงสุดยอดปะเยสเยสเยสสุดยอดสุดยอดด้วยอีกรอบนึง สุดยอดดิแม่งเวลิกูดเนี่ยแหละครับคนดังระดับโลกก็ประมาณนี้แหละก็ดูอาจารย์ทำหน้าเด็ก มาต่อมาอ๋อมีผู้หญิง2คนนะครับผมซึ่งเสื้อเนี่ยติดกันไม่สามารถแบบว่าแกะออกได้นะก็ปล่อยมือดิ ต่อนะครับผม แล้วก็ออกไม่ได้ผ่านไป10 นาทีก็ยังเอาออกไม่ได้อยู่แล้วอาจารย์ก็มานะครับผมเสื้อของยูเวนตุสชัวร์ปุ๊บอาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการแค่เอามือออกมาไว้ฝั่งหนึ่งมากันนะฟุตบอลนะครับผม จบผมไลฟ์ไปแล้วด้วยโอ้คลิปนี้แม่งง่ายว่ะอะไรครับเนี่ย คลิปต่อมา โยนลูกเต๋า โอ้กูว่านะ มันไม่หยุดให้อ่ะ อาจารย์ก็บอกว่า <laughs> ไม่ว่ากูจะไปไหนคือมึงจะกิ้งไปตลอดเลยใช่ไหมมึงจะไม่หยุดให้เลยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมึงลูกบอลมหัศจรรย์วะเนี่ยอ้าวหยุดแล้ว หยุดแล้วเว้ยทุกคนมันมาจากไหนอะ เฮ้ย very good โอเคคลิปต่อไปเลยต่อมานะครับผมก็จะเป็น เชฟใช้ฟันปอกมะละกออ้าวไม่ใช่มะละกอน่าจะเป็นแตงกวานะ เชี่ยไม่ปอกอย่างเงี้ยกูก็น่าจะปอกได้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย แล้วลูกพี่ก็บอกว่า เนี่ยใช้นี่ปอกดิเขาเรียกว่าอะไรวะมีดปอกอะไรแหละ จบฮะ แค่นี้เองโอ้โหลูกพี่นี่คือแบบสุดยอดจริงๆลูกพี่สุดยอด อ่ะ คลิปถัดมา มีคนเตะขวดน้ำ ลูกพี่กำลังเล่นเกมอยู่ งี้เลยแล้วก็อะไรเนี่ยมาไงเนี่ย เยสคว้างคืน แล้วเตะกลับมาด้วย อย่าเอาเรื่องลูกพี่บอก กูไม่ไหวแล้วนะ ปึ้งอาบน้ำอยู่ก็โดนนะแปรงฟันอยู่ก็โดนเล่นเกมอยู่ก็โดนโดนอะไรกินข้าวอยู่ก็โดน เชี่ยแม่งสุดยอดไม่ไหวแล้วโดนอีก กลัวโดนอีก อ๋อเริ่มใหม่แล้วกูนึกว่าโดนเยอะกว่านี้ ไลท์อันนี้ชอบสุดยอด คลิปต่อมาเชอรี่ ใช้ที่คีบหนีบแล้วก็ ดึงขั้วมา ใช้มือก็ได้ กลัวมือเปื้อน อาจารย์ก็จะมาว่า มือล้างก่อนแล้วก็มาเด็ดลูกออก เรียบร้อยฮะตริงแน่มีอาจารย์มีแชทเข้าด้วยนะแชทสาว ไปต่อไปเลยครับผม อ๋อน่าจะเป็นเคนนะเคน น่าจะเอาไปยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมน่าจะพังนะสักที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจ หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเห็น คลิปนี้มาอีกแล้วครับทุกคนอาจารย์ก็ได้กอเวลากลับอีกแล้วทุกคน อาจารย์แสดงก็จะโอ้โหอาจารย์แบบสุดยอดเลยครับผมเคนที่กำลังพังอาจารย์แบบทำให้มันแบบว่าหายพังแล้วนะกลับมาเหมือนเดิมได้มันสุดยอดจริงๆว่ะ ไปต่อไป พนักงานคนหนึ่งวิ่งมาตั้งแต่ไกล เดี๋ยว ขนมปังนั่นน่ะล่อตีนถีบเลยอะ ยังไงต่ออ๋อมีกล้องตั้งอยู่แล้วคนนั้นเห็นอย่างเงี้ย อะไรนี่ก็เอามาเดาะ เอาไม่ต้องเดาะออกมาเฉยๆ แล้วก็กิน แค่นี้เอง no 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 ใช้ที่ฟุต โอ้สุดยอด จานถูกแล้วครับผมต้องมาแบบนี้ คลิปต่อมา มีคนหนีไล่จับหนีกันที่ประตูที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็วิ่งตามแต่วิ่งตามไม่ทันเพราะว่าประตูเปิดไม่ได้ เพราะว่าเอาตีนดันไว้ อาจารย์บอกเอาตีนออกเอาตีนออกนะเอาตีนออกดี ก็วิ่งออกไปสิ โอ้อาจารย์นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผมมาไปเราก็จะไปคลิปต่อไปกันเลยไป ปล่อยหมาฝึกหมา หนังเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งทิ้งไว้กลางป่าเหรอ แล้วอาจารย์ก็เจอหมาตัวหนึ่ง พันปักเหรอหมาปักแล้วไงต่อ อาจารย์ก็เลยเอากลับมาบ้าน แบบมีความสุข แล้วก็สั่งอาหารให้น้องหมา สั่งน้ำฝึกมัน ดูหนัง แล้วไงต่อ แล้วไงต่ออ๋อลูกพี่จะบอกว่าลูกพี่เป็นคนดีนะครับผมปะต่อไปก็จะเป็นคลิปปิดท้ายนะครับผมก็น่าจะ เอ็มบัปเป้ ยังไงต่อครับผมชูมือสลัดหัว แล้วอาจารย์ก็ประมาณว่า อ๋อสลับกันว่ากูจะได้เป็นนักบอลมึงมาอย่างนี้ไหมโอเคก็น่าจะประมาณนี้คลิปนี้มันหาไหมเนี่ยฮะถามจริงทุกคน เนี่ยหรือว่ามันไม่หาวะก็หาไม่หาก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ในทางที่บวกนะครับผมทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโคตรเท่ด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ รีแอคชั่น EP 3
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.